ลงคะแนนนะครับก็เวลาเหมือนกับสสนะครับ แล้วก็การลงคะแนนโดยตรงและลับ นะครับ ยังเป็นการใช้บัตรเลือกตั้งอยู่เหมือนเดิม นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านบัตรเลือกตั้งมันจะแบ่งตามภูมิภาคออกเป็นสีครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะครับ จะเห็นวันนู่นนะครับวันที่เขาเห็นวันที่เขามาส่งนะขาคือ1 ถึง 10แล้วก็11ถึง20จะเป็น2แถวนะฮะของขาเขาเรียกบัตรเลือกตั้งนะครับก็จะแบ่งแยกสีตามภูมิภาคไป ของท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นงบประมาณของท้องถิ่นตัวเอง
ครับ
นะครับเว้นแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายของคณะกกตเนี่ยนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายของกกตสารทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการยกเว้นขอยกเว้นระเบียบให้กับทางกองคลังของกรมส่งเสริมท้องถิ่น
อืม อืม
แต่ว่าต่อไปก็ให้ทางอบจประสานทางกรมแล้วว่าเขา
บทลงโทษ เสียสิทธิ
ข้อ11ครับการเสียสิทธิ์ครับเนื่องจากการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุ นะครับอันนี้ก็เหมือนการเลือกตั้งใหญ่เหมือนกันครับก็คือ ถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์เราก็ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับต้องมีระยะเวลา2ปี7วัน นะครับแล้วก็ หลังจากวันเลือกตั้งอีก7วัน นะครับก่อน7หลัง7นะครับคือเป็นเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นและเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ12ครับการนับคะแนนครับและการประกาศผล การนับคะแนน6 โมงเย็นเพราะเอกสารเยอะครับมันใช้2วัน
รับคะแนน
นะครับประมาณ6 โมงเย็นกว่าจะจัดสถานที่น่าจะเริ่มนับคะแนนประมาณที่6 โมงเย็น นะครับก็นับคะแนนที่หน่วยใครหน่วยมันครับเขาเก็บรักษาบัตร นะครับแล้วก็การควบคุมบัตรจะต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสแกนเครื่องถ่ายสารสีมันถ่ายมาเหมือนเป๊ะนะครับ